สวัสดีครับ สวัสดีชาวไซก้อยทุกคนด้วยนะครับ พบกับผมครับโฟนตุงชี้เป้านะครับเอาละครับก่อนที่จะไปพูดคุยกันนะครับก็ฝากไว้เหมือนเดิมครับสำหรับทางพักยก เจ็ดสิบเจ็ด หากใครสนใจก็กดเข้าไปลุยกันได้เลยครับไปดูเลยดีกว่านะครับสามทีมที่โคตรน่าเชียร์ที่สุดประจำค่ำคืนวันนี้ครับจะมีเกมไหนกันบ้างไปดูเลยครับ คู่แรกในวันนี้นะครับที่อยากจะให้เชียร์กันนะครับให้เลือกเชียร์ทีมอย่าง ซี เอฟ อาร์ Cluj ไปได้เลยครับทีมรองจ่าฝูงของศึกโรมาเนียลีกาวันนะครับวันนี้นะครับพวกเขาจะบุกไปเยือนทีมอย่าง เอฟ ซี โบโตซานีนะครับทีมอันดับที่ สิบสอง ของตารางสำหรับทีมอย่าง ซี เอฟ อาร์ Cluj ครับผลงานช่วงหลังนี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมเลยครับแปดนัดหลังสุดในการลงเล่นทุกรายการครับพวกเขาชนะคู่แข่งไปเจ็ดนัดแล้วก็เสมอไปหนึ่งไม่แพ้กับใครนะครับฟอร์มโดยรวมถือว่าดีจัดๆเลยทีเดียวครับตอนนี้พวกเขาเองก็ต้องการสามแต้มนะครับในการลุ้นคว้าแชมป์อยู่ก็เชื่อว่าเกมนี้เน้นสุดๆแน่นอนครับวันนี้บุกไปเยือนทีมอย่าง เอฟ ซี โบโตซานีผลงานช่วงหลังก็ถือว่าไม่ค่อยดีเลยครับแปดเกมหลังสุดไม่ชนะใครเลยแม้แต่เกมเดียวนะครับแล้วก็ในแปดเกมที่ว่านี้แพ้คู่แข่งถึงห้านัดด้วยกันครับดูจากฟอร์มโดยรวมในช่วงหลังแล้วนะครับเกมนี้เชียร์ทีมอย่าง ซี เอฟ อาร์ Cluj ไปได้เลยครับ ทีมที่สองในค่ำคืนวันนี้ครับที่อยากจะให้เชียร์กันครับให้เชียร์ทีมอย่างเซอัวบูคาเรสไปได้เลยครับทีมอันดับที่สี่ของตารางนะครับในศึกโรมาเนียลีกาวันวันนี้จะยกพลบุกไปเยือนทีมอย่างชินเดียทีมอันดับที่สิบเอ็ดนะครับสำหรับทีมอย่างเซอัวนะครับผลงานช่วงหลังนี้ก็ถือว่าดีจัดๆเหมือนกันครับหกเกมหลังสุดลงเล่นทุกรายการชนะคู่แข่งไปห้าเสมอหนึ่งไม่แพ้ใครเลยครับเรียกได้ว่าช่วงหลังเหนียวแน่นสุดๆวันนี้นะครับก็ต้องการสามแต้มในการลุ้นพื้นที่ไปฟุตบอลยุโรปอยู่วันนี้นะครับจะบุกไปเยือนทีมอย่างชินเดียซึ่งผลงานช่วงหลังไม่ชนะใครมาห้าเกมติดต่อกันครับดังนั้นเกมนี้เลือกเชียร์ทีมอย่างสเตอัวไปได้เลยครับ ปิดท้ายในค่ำคืนวันนี้นะครับทีมที่อยากจะให้เชียร์กันครับให้เลือกเชียร์ทีมอย่างเบอร์ลี่ไปได้เลยครับทีมจ่าฝูงของศึกแชมเปี้ยนชิพครับสำหรับทีมอย่างเบอร์ลี่นะครับผลงานช่วงหลังก็ถือว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับยี่สิบเกมหลังสุดลงเล่นทุกรายการครับพวกเขาแพ้คู่แข่งไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับฟอร์มโดยรวมการเล่นถือว่ายอดเยี่ยมสุดๆไปเลยครับเจ็ดเกมหลังสุดนะครับลงเล่นทุกรายการเหมือนกันครับชนะคู่แข่งไปถึงหกนัดฟอร์มการเล่นตอนนี้ก็ถือว่ากำลังมั่นใจแล้วก็เข้าฝักเป็นอย่างมากวันนี้นะครับบุกไปเยือนทีมอย่าง คิว พี อาร์ นะครับทีมอันดับที่แปดของตารางซึ่งถือผลงานช่วงหลังไม่ค่อยดีเลยครับหกเกมหลังสุดชนะคู่แข่งได้เพียงแค่เกมเดียวและในหกเกมที่ว่านี้ครับแพ้คู่แข่งไปถึงสี่นัดด้วยกันความคงเส้นคงวาไม่มีครับดังนั้นเกมนี้ครับเลือกเชียร์ทีมจ่าฝูงอย่างเบอร์ลี่ไปดีกว่าครับต้องการสามแต้มในเกมนี้ด้วยเชื่อว่าเกมนี้พวกเขาบุกมาน่าจะเก็บสามแต้มไปได้ไม่ยากละครับเอาละครับสามทีมที่อยากจะให้เชียร์กันในค่ำคืนวันนี้ครับก็มีทีมอย่าง ซี เอฟ อาร์ Cluj ครับสเตอัวบูคาเรสและก็ปิดท้ายที่ทีมอย่างเบอร์ลี่นะครับเอาละครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับไซก้อยในทุกๆช่องทางด้วยครับวันนี้ผมฝนตุงลาไปก่อนสวัสดีครับ